ที่นั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแน่นสุดตา ผูกรถกันมาเหมือนบาดใจ ภาพเธอไป ให้ไกลฉัน เมื่อเธอจะไป เสียงไม่ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้หม่นหมองถ้าน้ำตานองรอส่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเซ็น ให้เป็นใส หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา น้ำตา บนหลัง ภาพเธอ ที่นั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันยังระทึกคิดถึงเธอ คิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่นั่งก้มหน้าที่มาหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอน ลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันยังรำพันคิดถึงเธอ คิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ แป๊บหนึ่ง สวัสดีจ้า เพราะไหมคะ เพราะไหมจ๊ะ เพราะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า
นี่ไม่ต้องเขินลูก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
เอ่อ เราเจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าหนูเนี่ยจำชื่อได้บ้าง พี่